เตือนทั่วไทยฝนหนัก น้ำท่วมช่วงเปลี่ยนฤดู นายพัชระ อนันตศิลป์ ปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ประชุมออนไลน์ร่วมกับกรมอุตุนิยมวิทยาในวันนี้ เพื่อติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำท่วมช่วงเปลี่ยนฤดู ดร.สุกัญญนี ยะวิญชาญ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่า ช่วงนี้ไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคใต้ตอนบน รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ขณะที่ภาคอีสานอุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียส จากมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากจีน ในช่วงวันที่ 14 ถึง 22 พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นจากจีนจะทยอยแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้อุณหภูมิลดลงต่อเนื่อง โดยในระยะแรกภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ยังคงมีฝนฟ้าคะนองก่อนอากาศเย็นลง ส่วนภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง จึงขอให้ประชาชนเฝ้าระวังฝนตกหนัก น้ำท่วมขัง และน้ำป่าไหลหลาก